หนังสือโคโลสีบทที่1ข้อ11ผมขอ พระคำตอนนี้เป็นคำอธิษฐานของผมต่อพี่น้อง และพี่น้องอธิษฐานเผื่อกันผมจะอ่านอันที่แปลจาก Living Bible เรากำลังอธิษฐานเช่นกัน เพื่อให้ท่านเต็มไปด้วยพละกำลังก็คือฤทธิเดช อันทรงพลัง และรุ่งโรจน์ของพระองค์เพื่อที่ท่านจะได้ดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เต็มด้วยความยินดีของพระเจ้าเสมอ ฟังดีๆ คุณหมอวรุณขออธิษฐานเพื่อพี่น้องชาวไทยชาวลาวและชนชาวไผ่ และชาวต่างชาติที่มาเป็นลูกแกะ ให้พี่น้องเต็มไปด้วยพละกำลังอันทรงพลัง และรุ่งโรจน์ของพระองค์ กำลังหรือฤทธิเดชมาจากสวรรค์ที่เพื่อท่านจะได้ดำเนินต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ไม่ว่าพายุจะเข้ามากี่ลูก ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรข่าวร้ายในอินเทอร์เน็ตจะเป็นอย่างไร เราจะวิ่งต่อไป เต็มไปด้วยความยินดีของพระเจ้าเสมอ